ต่อเนื่องไปดูกรณีของ Central Retail Corporation หรือว่า CRC
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทนะครับที่ออกมาส่งสัญญาณถึงแนวโน้มผลประกอบการในช่วงที่เหลือของปีนี้
ครับ
ว่าจะมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างโดดเด่น
อ่านะครับก็มีการเปิดเผยโดยคุณรังสีรัตน์นะฮะพรสุธีนะครับผู้จัดการสายงานนักลงทุนสัมพันธ์และบริหารความเสี่ยงของ CRC ก็มีการเปิดเผยนะครับว่าแนวโน้มไตรมาสสี่เนี่ยจะมีการเติบโตมากกว่าไตรมาสก่อนและก็ช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับเนื่องจากว่ายอดขายสาขาเดิมนะครับมีการเพิ่มขึ้นนะครับก็สอดคล้องกับไตรมาสนี้เป็นช่วงไฮซีซั่นของธุรกิจค้าปลีกด้วยนะครับซึ่งก็เป็นช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองในวันสำคัญต่างๆนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ส่งผลให้ยอดขายยอดผู้เข้าใช้บริการเนี่ยเพิ่มขึ้นขณะเดียวกันนะครับก็น่าจะเป็นช่วงที่จำทำจุดสูงสุดหรือว่าช่วงพีคของภาคการท่องเที่ยวของไทยด้วยนะครับโดยในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวมีการฟื้นตัวกลับมาอย่างแข็งแกร่งนะครับแล้วก็มีการคาดการณ์นะครับว่าในปีหน้าเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยจะทะลุยอดสูงสุด ไปถึงช่วงก่อนโควิดด้วยนะครับสำหรับแผนของปีหน้านะครับทาง CRC ก็มีเป้าหมายนะครับผลักดันยอดขายให้มีการเติบโตนะครับในผลิตตาม จี ดี พี นะครับก็คือคิดเป็นประมาณสักสองเท่าของ จี ดี พี นะครับก็คาดว่า จี ดี พี เนี่ยก็จะเติบโตประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สอดคล้องกับเศรษฐกิจไทยที่มีการฟื้นตัวนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มของภาคการท่องเที่ยวนะฮะแล้วก็ความแข็งแกร่งในตัวของกลุ่มของ CRC ด้วยนะครับก็ทำให้มีแนวโน้มนะครับว่าปีหน้าเนี่ยก็น่าจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่องอันนี้สำหรับ CRC นะครับ ส่วนอีกหนึ่งบริษัทนะครับในกลุ่มเดียวกันนั่นก็คือกรณีของ C ตัวของเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนหรือว่า CPN นะครับก็มีการเปิดเผยโดยคุณณัฐกิจตั้งภูลสินธนานะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่สายการตลาดนะครับก็บอกว่าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับก็มีการร่วมกับการท่องเที่ยวนะครับมีการจัดเตรียมงานเคาท์ดาวน์ ปีนี้นะครับและได้งบลงทุนถึงห้าร้อยล้านบาทด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวกระตุ้นในแง่ของ ยอดขายหรือว่ายอดผู้ เดินเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ
ก็เป็นการร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับ
หรือว่าททท.นะครับและกรุงเทพมหานคร
นะฮะ ครับ
สำหรับงาน Central World Bangkok Countdown สองพันยี่สิบห้า The Original
ครับ
ณ Central World นะครับซึ่งก็ถูกขนานนามว่าเป็น Times Square of Asia
อืม
หนึ่งเดียวใจกลางเมือง
ครับ
ก็ตรงนี้ก็น่าจะช่วยกระตุ้นในเรื่องของแรงซื้อนะครับในช่วงปลายปี ได้เป็นอย่างดีนะครับเห็นว่ามีการเตรียมศิลปิน
ครับ
นะเออโอ้โห หลากหลายเลยนะ
ครับ
นับไม่ถ้วนนะฮะที่จะไปรังสรรค์ผลงานกัน ในงานช่วงสิ้นปีนี้ก็ถือว่าเอาละดูจะคึกคักขึ้น
ครับ อืม
คือเวลาจะดูตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
นะฮะมันก็ต้องดูกิจกรรมการจับจ่ายใช้สอยดูการจัดงานขนาดใหญ่ว่ามันคึกคักได้รับเสียงตอบรับ
ครับ
เอ่อเป็นอย่างไร
อืมอืม
ซึ่งก็แน่นอนทั้งหมดตรงนี้เนี่ยจะถูกนำเข้าไปคำนวณนะในเครื่องคิดเลข
ฮะ
สำหรับการประมวลผลภาพหรือว่าแนวโน้มเศรษฐกิจในปีหน้า
ครับ
ก็ดูแล้วอย่างที่บอกแสงสว่างเนี่ยมันเห็นเด่นชัดมากขึ้น
อืม อ่าใช่
แต่จะไปถึงตรงนั้นได้เมื่อไหร่ และอย่างไรตรงนี้ก็ยังเป็นโจทย์สำคัญ
อ่า อ่าใช่ใช่
แต่แค่อย่างน้อยมันมีความหวัง
อ่าอ่าอ่ามันเห็นแล้วจะถึงเร็วถึงช้าอันนี้ต้องรอดูมีความหวังแล้วนะ